สวัสดีครับ คนทำกิน Channel นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำเมนู Renew นะอีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็คือ เป็นเอสเพรสโซ่เย็นนะฮะใน ในเวอร์ชั่นของ Renew ก็คือเป็นเมนูเก่าเอามาเล่าใหม่นะครับผมด้วยอุปกรณ์ตวงที่ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำ เอสเพรสโซ่เย็นนะฮะในแบบและสไตล์ของคนทำกินเวอร์ชัน Renew กันครับผม วันนี้ผมใช้เม็ดกาแฟของ Coffee Premier เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม ใช้ กาแฟเยอะสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะเราจะกลั่นน้ำกาแฟให้เกิน แปดสิบมิลลิลิตร มานิดนึง วันนี้เราจะใช้น้ำเอสเพรสโซ่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ เพราะเราใช้เม็ดกาแฟหรือว่ากาแฟบดเพิ่มอีกเติมอีกสักนิดนึงนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับแก้วเสิร์ฟสิบแปดออนซ์นะครับ ส่วนผสมที่ใช้ต่อไปก็จะเป็น อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ก็คือเป็นครีมเทียมนะฮะสักนิดนึง คือเพื่อนๆจะใช้หรือไม่ใช้ตามผมก็ได้นะครับสำหรับครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลนะครับ ผมจะแตะไปนิดนึงให้มันนัวๆนิดเดียวครับ นะโอเคใส่ไปหน่อยนึงแล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายก็แตะไปหน่อยนึงไปปลายช้อนนิดนึงประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเมนูนี้เราใช้น้ำกาแฟเยอะสักหน่อยนะครับ ตวงส่วนผสมส่วนนี้ให้เข้ากันก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้นมข้นจืดนมข้นหวานอย่างละประมาณ สิบมิลลิลิตร นะครับ จะได้รสชาติของกาแฟจริงๆนะครับ โอเค นี่นะได้แล้วนะสำหรับเอสเพรสโซ่เย็นนะฮะในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับ จริงๆเมนูนี้นะฮะเอสเปรสโซ่เย็นเนี่ย ในแบบของดั้งเดิมไม่มีนะครับจะเป็นเอสเปรสโซ่ร้อนเลยนะครับ เพราะว่าเมนูเย็นของเขาก็จะเป็นพวกอเมริกาโน่หรือว่า คาปูชิโน่ลาเต้อะไรประมาณนี้นะฮะ ในส่วนนั้นก็จะ ผสมเฉพาะแค่นมลงไปนะครับ ตัก ตักน้ำแข็งในแก้วเสิร์ฟสิบแปดออนซ์นะวันนี้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็กนะครับ เทน้ำเอสเปรสโซ่ที่เราชงได้เมื่อกี้ลงไป นะฮะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าปากแก้วมันจะ ไม่เต็มใช่ไหมฮะสำหรับเอสเปรสโซ่ให้เราเติมน้ำแข็งลงไปนิดนึงนะฮะ เอสเปรสโซ่คือเราจะไม่ได้ท็อปปิ้งด้วยอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือเป็น น้ำกาแฟที่ชงแบบล้วนๆเลย ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมี ผง cinnamon หรือว่าผงอบเชยก็สามารถโรยลงไป บนน้ำแข็งด้านก็สามารถท็อปปิ้งเข้าไปด้านบนได้นะครับเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับเมนูนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับเมนูเอสเปรสโซ่เย็นในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นจาก channel คนทำกินนะครับ รอติดตามชมนะฮะว่าคลิปวิดีโอหน้าผมจะ ทำเมนูอะไรให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ